ผมเชื่อวงคุยซุยมาจากมาเลเซียครับผมทำงานชิปปิ้งครับอยู่ผมอยู่ที่มาเลเซียชายแดนที่ปาตาเบซานครับเป็นมะเร็งครับเรื่องเรื่อมเรืมมเ่องมะเร็งเนี่ยผมมีมันผมมีประสบการณ์อยู่ที่ผมอยู่แล้วเพราะว่าทำไมผมเคยเป็นมาตั้งหลายทางผมเคยเป็นมะเร็งอยู่ที่1994อยู่ที่กรงขุมขุมไม่สม,มกุก ใช่ไหมหลัง10ปีหลังเนี่ยแกมาอยู่ที่ปวดผมครับปวดผมก็มาผ่าตัดอยู่ที่ทางคุณเทพบร่างกายแกไม่ค่อยสบายอยู่ใช่ไหมบางทีมันก็เจ็บบางทีมันก็เป็นหวัดใช่ไหมส่วนมากแกแปลนแปลนหวัดเยอะะ<ช>ถัาอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณอยู่ที่เจ็ดแปดวันเป็นกับเต็มใช่ไหมหวัดแล้วก็แกก็ร่างกายก็อับเสยเลย เสร็จแล้วกสจหลังเสร็จแล้วประมาณสักทนได้ประมาณสัก2ปีเสร็จๆไปตรวจอีกใช่ไหม่า C.A. แกก็ค่อยขึ้นขึ้นถึงสูงที่สุดประมาณอยู่ที่50แล้วผมก็ตัดสินใจไปที่สิงคโปร์ครับสิงคโปร์ไปรักษาเสร็จใช่ไหม่รรู้สึกว่าก็ไม่ดีเหมือนกันใหม่ๆแกดีอะใส่พัก4เดือน หล,ง e ลัง c a กลงถึง1.8ครับ2เดือนนี่นะยังไม่ถึงทีแกก็ค่อยๆขึ้นกลับไปอีกข้างหนึ่งผมก็คิดว่าจะแยกไปตรวจอีกข้างหนึ่งแกมาถึงที่ตมน้ำเหลืองอีกข้างหนึ่งตมน้ำเหลืองของเรานี่นะผมไม่คิดว่าจะรักษาเยากนะตมน้ำเหลืองเสร็จแล้วหมอก็บอกาไปฉายฉายแสงไม่แกอยา่าเริ่มอย่าไปที่ฉายแสงไปตรวจอีกข้างหนึ่งเนี่ยแกมาทุกถัด,ด มาอยู่ที่กระดูกซี่โครงอ่ะนี่ดีไปอยู่ที่รู้สึกว่าเรียกอะไรรู้ที่ที่ค่อยๆเนื้ออยู่อยู่ที่หายไอ่าใช่หมอก็สั่งว่าไปเลสไม่เลเซอร์รู้สึกว่าเลเซอร์เสร็จแล้ว c ีเก็ไม่มีลงนะแกก็อยู่ที่18บแปดัวกินอาหารเสริมมาทั้ง10บวอดีทุกสิ่งทุกอย่างก็เคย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 กินอ่ะ อ,อเมริกามั่งญี่ปุ่นมัน่งทางที่เอพ่อเอยุโรปมั่งอะไรมั่งมันมีมีอาหารเสริมดีๆก็เพื่อนเอามาแนะนําผมเสิร์มหมดไม่ได้ผลเลยแกผลแกอาจะอจะแกน้อยผมเพื่อไปเจอที่ทางที่สิงคโปร์เนี่ยเพื่อนมันแนะนำกินอ่านเสริมอีกชั้นไม่ชนิดกันที่เรียกน้ำม,มังกุด ผมเมื่อเอามากินรู้สึกว่าแกทําให้ร่างกายเราไม่ไม,ไม่เจ็บนะวัดก็ค่อเคยดีขึ้นไปเรื่อยๆผมเคยทำน้ำบังพุดไขายอยู่ที่ร้านทั่วๆไปครับก,ก็รู้สึกว่าไม่ได้ผลเท่าไหร่ศูนย์วิจัยทางบางับง,บงพุดแกรู้สึกว่าแกผลเร็วเร็วกว่าเยอะๆครับกลับมาอยู่ที่หัดใหญ่ใช่ไหมผมก็ไปเจออยู่ที่ร้านขายโชวหวย แกแกก็มีมีน้ำไอ้พมดูด้วยผมเมื่อเอร์กับมากินอีกข้างหนึ่งกินรู้สึกว่าร่างกายก็เปลี่ยนแปลงเหมือนตั้งเยอะจริงว่ายิ่งไหมดีขึ้นผมหลังก็เอามาดูที่ดกดแกมีเขียนแกผลิตอยู่ที่ลำพงหลังแกมีโทรศัพท์ด้วยที่ที่กดทันู้ใช่เปล่าผมก็ ให้ลูกสาวผมโทรช่วยช่วยโทรมาถามใช่ไหมถามเสร็จแล้วผมก็บินขึ้นมาที่กรุงเทพอยากรู้ที่อาหารเสริมนี้จริงๆมันช่วยได้ล่างร่างกายเยอะไหมพระมาเข้าเข้าใจก็มีขายอีกแบบหนึ่งก็เป็นแคปซูลรู้สึกว่ารวมกันเองนี้แล้วร่างกาก็ยิ่งดียิ่ง,ย,งยิ่งแข็งแรงขึ้นวันหนึ่งผมทำแคปซูลประมาณที่หเมตรครับ ช,ชาเช่าชายเที่ยวเช่าเทียงเย็ยนนะ้ำก็ประมาณวันละสองกวดผมก็อยากรู้ว่าร่างกาเราหายสิงว่าไปแพทย์สแกนอีกครั้งหนึ่งหมอก็คิดว่ามันทำไมมันหายหายหายได้ซีเก็ลุงละเหลือสามจุดครับผมผมก็งงเนะยน่ก็แพทย์สแกนออกมานี่รู้สึกว่าร่างกายไม่มีอะไรแล้วนะ หมอก็บอกกับสั่ง2เดือนไปดูอีกทางหนึ่งดูที่จริงๆแล้วแกหายบอกครับรู้สึกว่าเ,เรื่องมัง,มงคุดนี่นะแกมีช่วยที่ร่างกายมันสริมตั้งขึ้นมาให้เราสุขภาพดีขึ้นมาตด้เยอนะนะตั้งแต่าตาถึงถึงทุกๆผมคิดอาจจะมันช่วยได้ตั้งหลายอย่างคนไทยเก่งมากครับก็ต้องขอบใจที่ ที่อาจารย์นี่มันเป็นหมอด็ออเตอร์นี่แต่ไม่แกผลิตออกมาให้เพราะมาช่วยคุณป่เอครับ